เสือกเป็นน้ำไงวุ่นวายอีกไงเคมีภัณฑ์อีกโอ้โหแม่งกูจะเอาอะไรดีแล้วแม่งแบบได้แล้วว่าจะจะชูความเป็นผลไม้ไทย อะไรอ่ะที่แม่งส่งง่ายแล้ว ส่งง่ายไม่พอ need ต้องถึงด้วยนะเข้าใจไหมส่งไปแล้วมันต้องมี need อ่ะต้องมีความว้อนอ่ะไม่ใช่ส่งไปแล้วไป ค้างอยู่ที่ท่าเรือก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยคิดผมขัดตีนมา ลองนี้ตัวเองเนี่ยตีนกูเหม็นว่ะเฮียเอาผมขัดเท้า
สวัสดีครับ
รสมังคุดไทยเว้ย
Hello everyone.
แต่แบบไม่ได้ทำต่อแล้วแล้วคิดโน่น
안 녕
โน่นเป็นพวกมี head กับ heart เว้ยไม่มี
TikTok
hand มือไม่ถนัดคิดดีไอเดียดีสุดท้ายคือพับเก็บ
TikTok
มีมีมี
I'm fine. How have you been?
แต่พอมันท้อมันท้อ เลยไง
It's how long I didn't come to life?
ท้อมันจบ เลย
Yes or no?
ใช่ใช่ เฮ้ยต้องมีนะเคยมี เพื่อนเพื่อนเก่ากู
It's now have a lot of noise, you know, because I'm uh
ก็คือพอพอมันท้อปุ๊บ กูมา
not in my house.
เออกูจะได้แค้นมึงอะไรเงี้ย เจอกันมาแล้ว
วันนี้ตาผมเป็นไงครับ
มันก็ work
<coughs> ประกายวาวไหม
work ตรงที่มันมันมันไม่ไม่กระทบอะไรเลยแต่แค่ระวังน้ำหนักอะ
Miss you too.
มันไม่ใช่มัน มันมันไม่ใช่ยาไม่ใช่ของกินไม่ใช่ความงามที่มันจะอ่อนรอยากไง
เพิ่งทำงานเสร็จครับวันนี้วันนี้ไปถ่ายวันเกิดมาครับสำหรับวันที่ยี่สิบสี่นี้ใครมาเนี่ยมีเซอร์ไพรส์นะจ๊ะ
มันรอได้เออ ใช่คือคือคือพอมันมันละลายปุ๊บมันก็ยังอยู่ในนั้นต่อ
มีแผนตัดผมทรงอะไรไหมจริงๆเพิ่งตัดมาเลยนะครับ ล่าสุดคือสั้นอยู่เหลืออยู่แค่นี้แล้วนะ ถ้าลองเอาผมลงนี่คือจะแบบ From Philippines, from Thailand, from Thailand.
แต่ว่าแต่แต่ห้ามช้าถ้ามันแต่แต่อย่าอย่า
Take care yourself นะครับ แล้วก็
เยื้ออะไรเงี้ย
ช่วงเนี้ยร้อนมากๆผมบอกเลยว่าร้อนแบบร้อนของแท้อะ
ต้องชัวร์ ใช่ต้องให้ชัวร์ เดินแต่ละก้าวคือต้องแม่นอ่ะต้องแม่นต้อง
ดีครับ อยากเจอวันที่ยี่สิบสี่มาเจอกันนะครับ ยาวเหรอ ยังไม่ยาวเลยนะ ดูสิข้างๆนี่ยังอยู่นี่อยู่เลย มาถวายสังฆทานด้วยกันนะจ๊ะ
ไอส่งง่ายๆทิชชู่เปียก สูตร สยามเมือง ร้อน
I'm fine and how are you? Are you fine?
เฮ้ย
ยี่สิบสี่เจอกันเจอกันครับ
ครีมกันแดดอ่ะรีบทำนะเพราะว่าเมืองไทยตอนนี้ดังเรื่องความร้อนมาก
You too, you beautiful too, not not only me, it's you too.
เมืองเมืองเมือง เมือง ที่เมืองไทยดังเรื่องความร้อน เอาเราทำแล้วเหรอไม่บอกว่าเป็นเคลมเลยว่าครีมกันแดดจากประเทศโคตรร้อนเขียนอย่างนี้เลยแล้วขายต่างประเทศ
สาธุสาธุครับ มาด้วยกันได้นะจ๊ะยี่สิบสี่ ขอแม่ก่อนได้เลย
นี่ไงผมดัดฟัน
ไม่ได้ไปไม่ได้มาไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอให้
ได้ปะวะแต่ว่ามันยาใช่ไหม
ใช่เรามาทำบุญกันแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมีการพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ
ยาก็เลอะหน่อย ต้องมันแบบของที่เกี่ยวอะไอ้พวกนี้ง่ายแต่ช้อนเงี้ย
เมียนมาไฮ
ไอ้
คนหน้าหัก
ช้อนจากเมืองไทย
มิงกะลาบา
มิงกะลาบาอ่า
เออ
大家好，你们做什么啊？我很爱你们啊，知道啊？
นักออกแบบอาหาร นักเคมีนะ คืออยากทำแบรนด์ ของเล่นเทสมานานมากความฝันส่วนตัว เพราะเป็นคนชอบดู เคยเคยดูว่า คลิปที่มันเอาเอามาบีบอะไรเงี้ยชอบแล้ว
ทดสอบความแข็งแรงของกล้องกันเนี่ยว่าแบบได้ไหมนะแบบอยู่หรือเปล่าไง
เดี๋ยวกูขายเองแม่งเลยแบบแต่ว่า
เราก็ต้องทดสอบกันหน่อยใช่ไหมทุกคน Ask me some conversation or a little question
แบ่งไปดารารีวิวแป๊บนึง
because I'm study English uh in the Tuesday of the week, right? Yeah, right. Yeah, I know, I know it. <laughs> ไม่เหมือนหรอกผมผมก็ดูเป็นเหมือนคนอังกฤษอยู่นะแบบ Hello, my name is Vichai. Yeah.
ทุกแบบ แล้วมีอัปเดตทุกเดือนเออมีอัปเดตอย่างเงี้ย
What what what's your name? ว้า
ฝรั่งง่วง
แล้วก็ให้มานั่งกินกาแฟแล้วก็
กี่โมง
กับกี่โมงอ๋อ
เหี้ย จริงแต่แต่
Come back เหรอครับ
มีดที่เอามาใช้จะเป็นมีดที่ไม่มีคมข้างบนนะจะเป็นมีดที่หัวตัดนิดนึงเขาจะได้ไม่เอามาฟันกันในร้าน
แล้วช่วงนี้สบายดีกันไหมครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย
ต้องคิดคิดเผื่อคิดเผื่อ
안녕하세요 Introduce me in English, right? Hello, my name is Seng_wichai. This year I'm twenty-five year old. It will be my birthday in
ไม่ได้เสร็จ
กองแล้วนะจ๊ะ อีก
มีรสช็อกโกแลต
อีกไม่กี่อึดใจ ผมว่าก่อนกลางปีนี้แหละ ทุกคนจะได้ดูพร้อมกันนะครับ น้องน็อกบอย บ้านหนุ่มโสด ก็บ้านหนุ่มโสดนะเนาะเขาเรียกว่าหมดพร้อม love ไงทุกคน
เชื่อป่าวว่า
งั้นเรามาร่วม love ไปด้วยกันนะจ๊ะ
แล้วเราไม่ต้องไปทำดอกเปิดก็ได้เว้ย
หลังเมษาปะ
หลังเมษาใช่ครับ อันนี้อยู่ในช่วงของการตัดต่อ
วางแผนว่าร้อย
edit edit
ร้อยขวดโกยแล้วทิ้งเลยอ๋อ จริงก็มีแบบมันมีบางคนเขาตั้งใจแบบนี้
ซนที่สุดในการถ่ายทำซีรีส์เหรอ ผมว่า
เซ็งไง
เฮ้ย ผมว่า mood ใกล้ๆกัน
แต่เขาเขาไม่น่าสนับสนุน
แล้วกินข้าวกันหรือยังครับ นี่ก็
อยากได้
หกโมงกว่าแล้วนะ
อยากได้ ออมครับ
วันอาทิตย์ ว่าเป็นวันที่เศร้าสำหรับใครหลาย ๆ คนเหมือนกันเมื่อ อาทิตย์เข้าถึงจันทร์เราก็เลยหนึ่งในนั้นแล้วใช่ไหม เราก็ด้วย
นี่เพิ่งรู้เขามีคนเกิดยี่สิบเจ็ดมีนาเหมือนพี่เซ็งเลย
แล้วกูว่าคิดแบรนด์นี้
เอามีคนเกิดยี่สิบเจ็ดเหมือนกันเหรอครับ
ทำที่ทำเพื่อออนไลน์กูทำแบรนด์
อุ้ย ฟัง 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 ก็ happy birthday ล่วงหน้านะจ๊ะ ขอให้เป็นปีที่ดี มีความสุขมาก ๆ อะไรที่คิดไว้ก็ขอให้ได้ทำในปีนี้ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ยิ่งยง ยิ่งยง ยิ่งเจริญเลยจ้ะ
แล้วโลกออกแบบของโลกออกแบบ
ยิ่งยง
Can't wait, yes. หิวเหรอครับ แถวนี้มีร้านอาหารเยอะมากเลยนะ มีบะหมี่เกี๊ยวกุ้ง มี street food มี sweet dessert มี Holy Coffee
เนาะ
ใช่ ทุกคนซนมากเลยครับ เรียกว่าซนกันคนละจุด ก็เลยสุดกันคนละอย่าง เอ้า งง from เวียดนาม hello ได้เลยครับยี่สิบสี่เดี๋ยวเจอกันนะ เราไปทำบุญ แล้วก็แวะพูดคุยกันดีกว่า
เครียด
โนเกียโนเกียไม่อยู่ครับ น้องน่าจะอยู่ห้องครับ ตอนนี้น่าจะกำลังนั่งเล่นนอนเล่นอยู่
มอโตโรล่า
<laughs> พี่น้องหน่งอยู่ครับ
แล้วเช่นกัน
We said you know we said with family today I have the work. คิดถึงคิดถึงเหมือนกันครับ เอาบุญมาฝากได้เลยครับ เดี๋ยววันนั้นเนี่ยผมจะเอาบุญมาฝากทุกคนพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ I love this shirt. No, I love you. เอาไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ ขอโทษ
ได้
เขา feel working so hard. Yes, thank you, thank you for all supporting and always beside me นะครับ I love I love you too. คิดถึงเหมือนกันนะครับ
spoil spoil แวบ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 
ใกล้ละ อ่ะ เร็วๆนี้ นี่คืองานวันนี้ของเราฮานาทีหนึ่ง เดี๋ยวจะหาว่าไม่ให้
แวบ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 
เห็นไหมแวบทุกคนแวบแบบแวบเลยอะแวบมาแล้วแวบไปเลย ทุกคนบอกเห็นทัน แคปไว้หมดแล้ว เจอกันในโซเชียลใช่ไหมจ๊ะ แวบแวบแวบเกินเหรอครับ
ไม่เห็น
<laughs> เป็นมูดไง เขาเรียกว่าเน้นความไวทุกคน มีนาเมษา นี่มีนาแล้ว สงกรานต์ล่ะครับ สงกรานต์ไปไหนกันจ๊ะทุกคน เล่นน้ำไหม
สองพันยี่สิบเอ็ดวันนะ
ยี่สิบเอ็ดวัน ปีนี้ยี่สิบเอ็ดวันจริงใช่ปะ
จริง
อ่ะ เริ่มตั้งแต่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
เริ่มตั้งแต่หนึ่งเลยถึงยี่สิบเอ็ด
หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดนะ ทุกคนตั้งแต่ต้นเมษาเราไปเที่ยวกันปะ
เล่นให้เล่นให้เชื้อรากินทุกปีเลย
<laughs> เล่นสงกรานต์ทั่วประเทศ เออ มีนานแล้วมีชื่อด้อมได้ยัง
ยัง ก็ยัง
ขอโทษด้วยไหมแต่ว่า มันอยู่ในช่วงตกตะกอนแต่ว่าตกมาสองปีกว่าแล้วนะ ก็อยู่ด้วยกันไปจนมีชื่อด้อมเลยสิ หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ
แปด
ผิด ได้สามเพราะเราคิดเกิน นี่แหละครับนานๆนานๆเจอกันเราก็ต้องก็ต้องมีส่งมงส่งมุกเขาเรียกว่าให้
ปล่อยมุกเหรอ
energy กันหน่อยใช่ไหมล่ะ ผมรู้พวกคุณก็ขำ สงครามเล่นเล่นน้ำไหมคิดว่าครับแต่ยังไม่รู้เลยว่าแวร์ ทุกคนไปเล่นกันที่ไหนจ๊ะ มีแผนเล่นกันไหม เคยไปเล่นล่าสุดสยามปีที่แล้วเราไปสยามปีที่แล้วไปยืนสันที่สยามงั้นปีนี้เราไปเล่นสยามปะ
ปีที่แล้วสยาม ขอพาขอนอนห้องแอร์นะ
ปีนี้เดี๋ยวผมจะจะซื้ออ่างไว้แล้วกันซื้ออ่างไว้แล้วก็เติมน้ำแล้วก็กระทงวางแล้วก็ลอยในนั้น
งานที่เรากระทง
Hello Hello โชเออสงกรานต์ไม่ใช่ลอยกระทง
เออ
เป็นลอยกระทงเฉยเลย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะทุกคนหล่อขึ้นวิฉีดยากันปะเนี่ยไหนอยากกินอะไรลูกไหนหนูอยากกินอะไรครับ หมูกระทะอ่ะจริงๆโปรเจกต์นี้นี่มีมานานมากแล้วนะครับเรื่องของหมูกระทะเนี่ย เราเราอยากให้มันเกิดขึ้นนะหมูกระทะในวันที่เราคิดถึงกันอะ เราจัดปาร์ตี้หมูกระทะซึ่งมีเตาแต่ไม่มีหมู เพราะเราสปอนเซอร์กระทะ ดีครับ เมื่อไหร่
พร้อม
จริงๆนั่นสิกลัว
มีคนไปไหมล่ะ มีคนมีถ้าทำแล้วมีคนไปไหมล่ะ
นั่นสิ เดี๋ยวปล่อยให้ตกกุ้งด้วยเลย นั่งกินโซนตกกุ้งโซน สรุปนั่นน่ะไปนั่งอยู่กับพี่โหน่งสองคนพี่โหน่งกิน
ตกกุ้ง
กินแล้วนั่นน่ะกินเสร็จแล้ว อุ้ยมีแว่นด้วยอ่ะเท่จัง ไปครับได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาปักวัน เอาในปีนี้ไหมหรือปีหน้าดีอ่ะ ปีนี้หรอ
ไม่รู้แล้วแต่เธอ
ได้งั้นผมขอยับกับพี่เขาก่อน พี่เซ้งอยู่ที่ไหนหนูลองก้ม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 หน้าลงไปแล้วมองไปฝั่งซ้ายแล้วก้มลงไป ฮะ
กระเป๋าเสื้อเหรอ
ไม่ใช่กระดุม เออ
ก่อนจะไปกินหมูกระทะมาทำบุญวันที่ยี่สิบสี่ก่อนละกัน
ใช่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 ในเนี้ยที่ใครบอกว่ารอกินหมูกระทะยี่สิบสี่เนี้ยเรามาทำบุญด้วยกันก่อนดีกว่า
เออ มาก่อน
โอเคไหม เพราะว่าเราไม่ได้มีกันแค่ทำบุญอย่างเดียวครึ่งเช้าเนี่ยเราทำบุญครึ่งบ่ายเนี่ย
ทำบุญ ครึ่งบ่าย
ทำ
ทำบาปอ๋อ
ไม่ใช่ ทำใจให้สบายเพราะเราต้องมานั่งคุยกันยาวๆอ๋อ มีซีรีส์มีครับเดี๋ยวเร็วๆนี้อย่างที่ผมได้บอกไปเลยว่าไม่เกินกลางปีนี้อยากฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วง edit ครับผมกำลังตัดต่อกันอยู่ ซีรีส์ดูได้ตอนไหนครับตอน on จบ <laughs> พี่ก็บอกจบ เร็วๆนี้ทุกคนก่อนพฤษภาก่อนพฤษภา
ก็จะถามว่าออนตอนไหน
สิบสองสิบสองตอน on ตอนไหน on ตอนที่หนึ่งก่อนครับจริงๆมันต้องไล่จริงๆจริงๆใจผมอะอยากให้ไปตั้งแต่ตอนที่เก้าเลยเพราะเป็นช่วง peak ใช่แบบช่วง
เริ่มกัน
peak เลยตีกราฟ peak ก่อนแล้วค่อยย้อนมาหนึ่งแต่ว่าถ้าถาม on ตอนไหนก็น่าจะตอนที่หนึ่งแล้วค่อยๆไล่ไปสิบสองตอน อืมแต่แต่ถ้าอยาก on on ตอนเก้าแล้วกัน เนี่ยยอดคนดูตกฮวบเลยพอบอก on ตอนไหนอะตอน on แล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงโห แล้วหนูหนูใช้อะไรชาร์จแบตไว้อะลูก หนูเคยเห็นที่ปลั๊กเขาระเบิดกันไหมลูก เพราะเขาเรียกว่า ให้เสียงหัวเราะกันเพราะวันนี้วันอาทิตย์ไงเผื่อใครผ่านสัปดาห์ที่แล้วมาหนักหนาสาหัสอย่างไรเข้ามาไลฟ์นี้มันก็ยังได้ขำได้หัวเราะหน่อยใช่ไหมล่ะ เขาบอกขำตั้งแต่เห็นหน้าพี่แล้วค่ะ
เพราะหน้าพี่ตลกค่ะ
<laughs> ไม่พี่เป็นคนตลกค่ะ
หน้าพี่ตลกค่ะ
ขำค้างหน้านะเตรียมหาหมอฟันได้เลยนะ เศร้ามาทางอาทิตย์เลยเหรอครับยินดีด้วยนะตอนนี้หนูมีรอยยิ้มแล้วนะจ๊ะ ดู vlog ดูแล้วครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะ เขาใหญ่เขาใจนะอันนี้แค่ อี พี แรกนะที่ปล่อยไปอะ ยังเหลืออีก กี่ อี พี ไม่รู้เหมือนกันฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี แรกที่เราเพิ่งปล่อยออกไป เป็นบรรยากาศวันแรกของการที่เราไปเที่ยวเขาใหญ่กัน ตื่นเช้าไม่ได้ตื่นเช้าเพราะว่าเราไปกันตอนบ่าย <laughs> ตื่นเช้าอีกวันอยู่ในคลิปถัดไปครับถ้าใครได้เห็นก็จะได้เห็น mood and tone บรรยากาศตอนที่เรากำลังเดินทางไปแล้วซึ่งจริงๆเนี่ยเขาใหญ่ไม่ใช่ชื่อสถานที่นะ เขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ อันนี้พี่เนทบอกมา <laughs> คือผมนั่งถกกันในรถด้วยพี่โหน่งว่าตอนขาไปอ่ะคือพี่เนทอ่ะบอกว่า เขาใหญ่อ่ะมันคือคอนเซปต์ไม่ใช่หรอพี่เอก็บอกเขาใหญ่มันคือชื่อเว้ยส่วนผมที่นั่งอยู่ข้างหลังอ่ะผมก็หยิบ Google ขึ้นมาแล้วถามว่าเขาใหญ่มาจากอะไร แต่จริงๆอ่ะเขาใหญ่อ่ะมันมาจากเขาไม่รู้กี่ลูกอ่ะบวกบวกกันแล้วมันเยอะมากใช่แล้วเขาเลยเรียกว่าเขาใหญ่
เขา แล้วมันใหญ่เออ เออ
มันไม่ใช่คอนเซปต์ของการที่คนมาสถานที่นี้แล้วแบบโอ้ภูเขาเยอะจังใหญ่จังเรียกว่าเขาใหญ่แล้วกัน ตอนนั้นผม get แบบนั้นจริงๆ ทำ vlog ช่องตัวเอง มันจะไม่มีสาระสิทุกคน มันจะกลายเป็นแบบ vlog ไปเรื่อยอ่ะ มันจะกลายเป็น vlog ไปเรื่อยนะสิ สบายดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ เพราะว่าล่าสุด ล่าสุดที่ผมเจ็บมาไม่ได้ป่วย แต่ว่าเป็นที่ขาผมไอ้นี่เอ็นอักเสบตรงฝ่าเท้ามา เพราะว่าตีแบตแล้วไม่ยืด
อ๋อ
กลับบ้านไปก็เลยนวดขาตัวเองอยู่ประมาณห้านาทีมั้งตื่นมาเดินไม่ได้ข้างขวาผมต้องกระเพกไป เลี้ยวขู่หาพี่ครับผมไปโรงพยาบาลแล้วนะ
มันคือกล้ามเนื้ออักเสบเหรอ
ใช่เขาบอกว่าแคปซูลมันอักเสบตรงช่วงฝ่าเท้า
อ๋อ
เรียบร้อย
ที่ตีแบดล่าสุดเหรอ
ก่อนล่าสุดพอโหกว่าจะได้ตีล่าสุดผมอยากตีมากหายไปแบบสองอาทิตย์พอต้อง พอต้องยืนได้อยู่เฉยๆแค่เดินอ่ะผมยังใช้ชีวิตลำบากเลยแล้วสองอาทิตย์นั้นเป็นสองอาทิตย์ที่แบบประมาณอาทิตย์กว่าแล้วรู้สึกก็แบบโห คิดถึงแบดมินตันจังเลย ช่วงช่วงนี้เพิ่งกลับมาครับผม น้องชายวิเศษใช่ไหมวิเศษตอนนี้เพิ่งจบคลาสเรียน acting ไปหนึ่งคลาสทวนครับ แล้วก็กำลังจะมีซีรีส์เร็วๆนี้ในปลายปีนี้เนี่ยแหละครับ ที่คิดว่าน่าจะได้เริ่มถ่าย
เออ
แต่ว่าเริ่ม on อาจจะประมาณปีหน้าครับผม
ปักเมนวิเศษเลยล่ะค่ะ
ปักเมนไว้ด้วยนะ วิเศษพักใจดีนะจ๊ะ ตามไปกันเฉพาะแฟนคลับนะจ๊ะ ออกกำลังกายเผื่อได้เลยครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนเป็นร่างทองอยู่ครับ แอดมิน แอดมินถาม แอดมินถามว่าวิเศษ เอ้ยยี่สิบสี่เนี่ยจะได้เจอวิเศษกับวิชูไหมจ๊ะ
ไม่รู้
อันนี้แอดมินไม่ได้มาหาวิชัยใช่ไหมจ๊ะ แอดมินเอ๋ย ไปไปหรอ
ที่บ้านมันด้วยปะ
ยังยังไม่ได้ถามเลยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบอัปเดตนะจ๊ะ ยังสิเมนใครแต่เมนใครก็ได้นะครับ เพราะว่า อยู่กันสามคนก็อ้ายมาสามคนจ้ะ อยากเห็นสามวิโอ้โห หลวงพ่อกุมขมับนะ เข้าวัดไปพร้อมกันโอ้โหหลวงพ่ออู้สามคนเลยเหรอ เครียดนะ English speaking what what about that I I can speak a little bit. อ๋อเขาเรียกว่าแบบมันจะได้แบบไม่เหงากันใช่ไหมพออยู่กันครบสามคนอะไรเงี้ย เราหรือพี่ที่ไม่เหงาอ่ะเราเหรอ ใช่วิชัยเหรอ ให้พูดอีกทีนึงอ่ะ รูปตอนมอต้นน่ารักดี รูปไหนอะครับ skinhead หรอ skinhead อยากตัดอยู่นะครับ ขอไปแล้วพี่เขาไม่ให้อ่ะ
อย่าพึ่งเลย
รอกันเหรอ
อย่าพึ่งเลย
พี่โอเก็บไว้ทำงานก่อนครับ ช่วงนี้ ยี่สิบสี่อุ้ยรีบเลยเหรอ เริ่มกันเลยปะ พรุ่งนี้ตื่นมายี่สิบสี่เลย พรุ่งนี้ผมไปรอที่วัดก่อนเลยนะครับ เปี้ยงนี่คือดังเปี้ยงหรือฟ้าผ่าเปี้ยงนะ เอ๊ะคิดไม่ออกนะ ทีมาใช่ครับ น้องทีมาครับ สวัสดีครับ อ่ะ น้องโต๊ะ ไปให้ถูกวัดใช่ครับ What do you mean น้องปั้นเขาร้ายนะครับ น้องปั้นเขาร้ายนะครับ Happy to see you. Me too. Happy to see you too. อะไรอ่ะวิขอโทษห้าบาทสิบบาทก็โยนไปก่อน เผื่อว่าเผื่อมันแจ็คพอตไง เผื่อขำไง ตาวันนี้ใส่คอนแทคครับ ได้สปอนเซอร์ by พี่น้อยหนุ่งนะครับผม คอนแทคนี้ นี่คอนแทคธรรมดาจ้าคอนแทคสีน้ำตาล
เขาแท็กหวาน
หวานมาก
เขาแท็กหวานหวานฉ่ำ
ก็อยู่ในเซตคือเข้ามาก ทุกคนต้องรอดูรูปครับ เซตนี้ชอบมาก สวยมาก บอกเลยว่า โอ้โห สุดยอด Speak English? Yes, I can speak English, but uh, a little bit. Okay. ใส่อะไรอะครับ ตั้งแต่ผมทอง อ๋อ คอนแทคเลนส์ สมัยนั้น สมัยนั้นน่าชอบสีเทามั้งครับ สีเหลืองใช่ไหมผมจำได้ผมเคยมีสีเหลืองอยู่ทีนึง มิงกะลาบาทุกคน 안녕하세요 สวัสดีครับ ใช่ใส่มานานมากแล้วครับ แล้วนี่จริงๆก็เป็นการใส่รอบแรกของปีนี้เลยนะ เพราะว่า เพราะว่าใส่แต่คอนแทคใส ลายก็รัก ย่าที่พี่โจอี้มาเองปะครับ อ๋อ ลายก็รักแต่พี่น่ารักกัน
แต่เป็นโจอี้กาน่า
เฮ้ยสวัสดีจ้ามียุงไม่ใช่ ยุงที่นี่ไม่บิงนะ อ่ะเก็บเลยครับ ไม่ดมอ่ะเก็บ Waiting for your series. Oh, thank you. Coming soon, bro.
I'm planning to visit Philippines. Oh, if I have some chance, I will go, okay? มัมหมี่ใจเย็นๆนะมัมหมี่มัมหมี่ต้องใจเย็นๆนะ มัมหมี่บอกน้องรอบที่ห้าแล้วนะมัมหมี่ หนูก็ลืมบ้างอะไรบ้าง อยู่ไหนตอนนี้ อยู่ในไซครับ ตอนนี้อยู่ในเมืองครับ เพราะวันนี้ออกจากบ้านมาไกลถึงต่างแดน So excited for you see. Oh, thank you. Just waiting. Coming soon. Now, okay? In the uh ไม่นานมากครับ ใช่ครับ April. Now is uh editing.
อีก
เขาให้ถ้วยเปล่าเหรอแก
มีอยู่
อ๋อ
ละลายแล้ว
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งวิชัยไปแล้วนะจ๊ะ ทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพช่วงนี้นะครับ เพราะว่าหน้าร้อนแล้วป่ะพี่หนุ่ม คือหน้าร้อนป่ะใช่ไหม
ไม่นะ
ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วป่ะ
ร้อนสิ
ใช่ตอนนี้ร้อนมาก
ร้อน
อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ ถ้าใครต้องออกไปกลางแจ้งบ่อยๆเนี่ย ก็แนะนำว่าพกน้ำเปล่าแล้วก็พกร่มไว้ด้วยนะ จิบน้ำไว้เยอะๆไม่งั้นเป็นลมกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าเจ็บไข้ได้ป่วย Take care yourself แล้วก็อะไรที่ คิดไว้และยังไม่ได้ทำขอให้ได้ทำในปีนี้นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้อยู่ข้างๆนะครับผม วันที่ยี่สิบสี่ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาหากัน แล้วก็ไว้ครั้งหน้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแวะมาไลฟ์แล้วก็มาหากันใหม่นะครับ Take care yourself ขอให้ ทุกๆวันเป็นวันที่ดีแล้วก็มีแต่รอยยิ้มนะจ๊ะวันไหนที่ไม่ดีก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ขอให้จบวันด้วยสิ่งดีๆนะครับ Enjoy your life นะ Take care yourself and I hope you enjoy every day. If you feel bad or feel not good, I hope you in the last last of your day you will have the uh, good feeling and good thing to become with you, okay? Take care นะครับ See you soon. ข้างล่างนะครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ เจอกันนะ